พาวกับพิริมาที่ สมเด็จพระนเรศวรนะมหาลัยนเรศวรนะครับมาดูซิ เขาก่อสร้างปรับปรุงอยู่ เป็นยังไงเป็นยังไง จะเอ๋ดิเออโผล่มาขาช้างมาขาช้างขาช้างจะเอ เอ จะเอเอาลูกช้างลูกช้างอะ ลูกช้างทางนี้ จับลูกช้างดิ นี่มีลูกช้างเลยนะ ลูกช้างก็มีนี่ นี่ลูกช้างลูก เออ ลูกช้างนะ เอออ่ะ โหลานกว้างมากเลยครับ ตอนนี้ดูสิครับ ปรับปรุงใหม่นะนี่ลานกว้างมากเลย กว้างมากเลย โอเคนะครับ